สวัสดีครับ พบกับผม ทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ วันนี้วันพระใหญ่ วิสาขบูชา พาทุกท่านมาไหว้พระ ในพระอุโบสถศักดิ์สิทธิ์ แห่งวัดราชโยธา หรือวัดราชบัวขาว ต้องบอกทุกท่านว่าผมได้มาที่นี่เมื่อสิบกว่าปีก่อน ตอนนั้นยังไม่มีลูกชายเลยนะครับ มากราบหลวงพ่อทอง มากราบหลวงปู่หลุย หลวงปู่หลุย ธรรมทโร ท่านมีเมตตามากๆ ตั้งนะโมสามจบ บูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ระลึกนึกถึงหลวงปู่ทอง ระลึกนึกถึง หลวงปู่หลุย ที่มีเมตตากับบิ๊กแอ๊ดและครอบครัวและลูกศิษย์ทุกท่านทุกคน วันนี้ชื่นใจในบุญกุศลได้มาหล่อเทียนได้มาถวายสังฆทาน และที่สำคัญมากๆ
ขอเชิญร่วมทำบุญหล่อเทียนประจำพรรษาตามราศีเกิด ยกเทียนขึ้นอธิษฐานและนำไปใส่หม้อต้ม และโปรดใช้ความระมัดระวังในการหย่อนเทียนครับ ขอเชิญร่วมทำบุญหล่อเทียนประจำพรรษาตามราศีเกิด ยกเทียนขึ้นอธิษฐานและนำไปใส่หม้อต้ม และโปรดใช้ความระมัดระวังในการหย่อนเทียนครับ
เจตนาของท่านขอความปรารถนาอันจะน้อมอุทิศไปถึงแก่บิดามารดาผู้ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวรด้วยกตัญญูกตเวทิตานี้จงเป็นดุจไปรษณีย์ประคับประคองรองรับไปถึงแก่บรรพชนสุยชนอันมีคุณบิดามารดาเป็นต้นจงสำเร็จผลดังความประสงค์จงทุกประการเทอญสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลัง